ต้มให้ตายยังไงคุณก็ได้แค่กลิ่นซอสกับเครื่องเทศ ยิ่งลงเยอะเท่าไหร่ความหวานความหอมความนัวของน้ำซุปก็จะเพิ่มขึ้น สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่ที่ร้านแตกซิกเช่นเคยนะครับพระราม 3นะครับผมมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้เพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะทำก๋วยเตี๋ยวโดยเฉพาะโจโฉนะครับที่ทักเข้ามาเฮ้ยเต๋าบอกพี่หน่อยดิว่าทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะพี่จะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วทำยังไงอ่ะก๋วยเตี๋ยวอ่ะทำยังไงช่วยสอนหน่อยได้ไหมว่าวิธีการทำยังไงมันนี่โจโฉผมจะบอกแล้วก็บอกเพื่อนๆไปพร้อมๆกันเลย เครื่องเทศผม จะมีอะไรบ้างที่ผมใส่ก็จะมีรากผักชีมีพริกไทยมีกระเทียม แล้วก็มีข่า แล้วก็มีเครื่องเทศเครื่องเทศผมเคยบอกไปในคลิปหลายรอบแล้วครับว่ามีอะไรบ้างครับผมเพื่อนๆที่ซื้อซอสแตกซิกไปมันอยู่ในกล่องเนี้ยผมจะแถมเครื่องเทศไปอยู่แล้วนะมันจะมีเครื่องเทศแถมไปเป็นห่อลักษณะแบบเนี้ย ครับห่อลักษณะแบบเนี้ยครับผม แล้วก็จะมีซอสขวดหนึ่งอยู่ในกล่องนี้แหละอยู่ในกล่องนี้นะเป็นซอสขวดหนึ่งเอาโอเคผมจะพาทำละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา จะแนะนำโจโฉนิดนึงบ้านอยู่ใกล้สี่แยกพอดีอยากจะขายของจะขายก๋วยเตี๋ยวแนะนำหน่อยอ่ะมาดู ผมทำน้ำ20 ลิตรนะ20 ลิตรหม้อก๋วยเตี๋ยวทำให้ดูเลยเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยเคยทำแต่เป็นหม้อแบบหม้อไฟฟ้าตุ๋นหมูให้ดูทำหม้อก๋วยเตี๋ยวให้ดูหน่อยได้ไหมดูนะผมจะทำให้ดูแล้วโจโฉดูเพื่อนๆดูตามผมไปอันนี้คือหม้อก๋วยเตี๋ยวฝั่งนี้ผมจะเอาไว้ลวกเส้นฝั่งนี้ผมจะทำน้ำซุป มาดูว่าผมจะใส่อะไรบ้าง ครับผม วันนี้รัดหนังยางไปผมเอาหนังยางก่อนละผมเอาเชือกรัดก่อนเครื่องเทศ ที่ให้ไปเอาใส่หมดเลยนะครับน้ำ20 ลิตรนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะจะมีอะไรบ้างมีเครื่องเทศในห่อผ้าขาวบางใส่ลงไป แล้วอยู่ในถุงนี้ใส่หมดเลยเอามาดูใกล้เทลงไปให้หมดเลย มีอะไรบ้างมีข่าแห้ง มีอบเชย เครื่องเทศที่ให้ไปตัวเนี้ย แนะนำเพื่อนๆเวลาจะขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยให้ขยี้เลย นะครับขยี้มันนิดนึง ขยี้ นะครับกลิ่นมันจะออก ความหอมความหอมของเครื่องเทศที่เราปั่นที่เราคั่วแล้วมันจะออก เห็นน้ำไหมน้ำเริ่มค้ำยัง ดูนะเพื่อนๆน้ำเริ่มค้ำยัง ครับมันจะแตกต่างจากน้ำตัวนี้นะแตกต่างกัน เลยเนี่ยพอเราขยี้ปุ๊บน้ำมันจะออกพอลูกค้ามากินเช้าๆเนี่ยมันจะหอมเครื่องเทศเสียเวลานิดเดียวเองขยี้ลงไป เนี่ย มันก็จะหอมแล้วครับแล้วทีนี้ เครื่องเทศมีอะไรบ้างใส่ไปต่อไปพริกไทย ผมจะใส่พริกไทยน้ำ20 ลิตรนะผมจะใส่เป็นช้อนหนึ่งนี้เลย ผมจะใส่ช้อนพูนๆเลย ตามมาใส่ไปเลย1 ช้อน ใส่ลงไปเลยครับเด็กๆก็กินได้มันจะทำให้หอมเนื้อจะไม่มีกลิ่นคาว ต่อไปรากผักชีกระเทียมปั่น เอาข่าก่อนเอาข่าน้ำ20 ลิตร10 ลิตรใส่ประมาณ1หัวเนี่ย1หัวนี่นะครับน้ำ20 ลิตรผมใส่ประมาณ2หัวใส่ลงไปเลยทุบนะข่าแก่เราบ้านเราทุบแล้วใส่ลงไปเลย ต่อไปรากผักชี รากผักชีกับกระเทียม ผมเคยทำคลิปแล้วหลายรอบแล้วรากผักชีกระเทียมปั่น รากผักชีใช้เยอะไหมประมาณ1กำมือ ประมาณ1กำมือนะครับเพื่อนๆ1กำมือ น้ำ20 ลิตร ประมาณ1กำมือ ต้องมีโถปั่นอย่างนี้นะโจโฉต้องมีโถปั่นเพื่อนๆต้องมีโถปั่น ถ้าตำถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าไม่ค่อยละเอียดต้องมีโถปั่น ลงทุนนิดนึงเราเป็นพ่อค้า กำหนึ่งเลยครับกำใหญ่ๆเนี่ยเพื่อนๆกำหนึ่งมือกำใหญ่ๆเลยใส่ลงไปเลย เหลือนิดนึงเสียดายมันใส่ไปแล้วก็กระเทียมเหมือนกัน กระเทียมตำส้มตำนี่แหละ1กำมือเหมือนกัน กำอย่างนี้เลยอย่าไปกำรวมๆนี่ขี้เหนียวไม่เอานะไม่หอม กำอย่างนี้เลย กำใหญ่ๆเลยใส่ลงไป กระเทียมใส่ไปแล้วทีนี้ เราก็ต้องใส่น้ำเพื่อไปปั่นปั่นเหมือนน้ำผลไม้ ครับผมใส่น้ำเข้าไป ใส่ประมาณขนาดนี้ก็พอแล้วเพื่อนๆเอาทีนี้ปั่น โอเค มาดูเพื่อนๆพอปั่นเสร็จปุ๊บมันจะละเอียดเอามาดูใกล้ๆครับเทลงไปในน้ำซุปที่เราทำนี่แหละ20 ลิตรเทลงไปเลย เทลงไปให้หมดมันจะหอมตัวนี้อย่าลืมนะ แล้วทีนี้ซอสตัวนี้น้ำ20 ลิตรเราใส่ซอส2 ลิตรเอามาดูครับดูดิดูมาดูใกล้ๆก่อนเห็นไหม ซอสตัวนี้2 ลิตรนะซอสแตกซิกใส่2 ลิตรใส่ไปน้ำซุปนี่เลยครับเทลงไปเลย2 ลิตร แล้วทีนี้ก็คนให้เข้ากัน ทีนี้น้ำซุปมันก็จะหอมนะเพื่อนน้ำซุปก็จะหอมหอมอะไรหอมกลิ่นพริกไทยหอมเครื่องเทศ หอมรากผักชีหอมกระเทียมที่เราปั่นลงไป หอมรากผักชีที่เราปั่นลงไป เพื่อนๆ ผมจะบอกให้เลยว่าไม่ว่าแต่ร้านไหนก็ช่าง คุณทำแค่เครื่องเทศกับซอส ไม่ว่าแต่ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วหอมน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายน้ำตาลกรวด หรือจะเป็นน้ำกระเทียมดองเทลงไปในการทำก๋วยเตี๋ยวของแต่ละคนแต่ละร้าน ต้มให้ตายยังไงคุณก็ได้แค่กลิ่นซอสกับเครื่องเทศ ถ้าไม่มีเนื้อลงถ้าไม่มีวัตถุดิบที่เราจะลงไม่เป็นหมูเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นแพะเป็นแกะยิ่งลงเยอะเท่าไหร่ความหวานความหอมความนัวของน้ำซุปก็จะเพิ่มขึ้น เช่นกันครับผมก็จะเอาเนี่ยครับ เล้ง ตัวเนี้ยผมซื้อเล้งมา3 กิโล ในน้ำ20 ลิตรถามว่าเยอะไหมผมว่า เยอะ ทำให้น้ำซุปอร่อย ทำให้น้ำซุปอร่อย เทลงไปเลยมาดูใกล้ๆ เอาเล้งนะครับลงไปเลย มันจะช่วยทำให้น้ำซุปอร่อย มันจะมีความหวานความนัวเอาเทลงไป เทลงไปเลย แล้วทีนี้ มีอะไรบ้างเพื่อนๆอยากจะขายอะไรก็ใส่ลงไปนะโจโฉอยากจะขายอะไรก็ใส่ลงไป อยากจะตุ๋นเนี่ยผมมีขั้วตับ เอาขั้วตับมา ขั้วตับเทลงไปในนี้ก่อนเลย เพื่อที่จะให้น้ำซุปมันหอมหวานอีกแล้วเราค่อยมาเกี่ยวหั่นอีกทีหลัง ใส่ลงไปครับผม ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะ ไส้ใส่ลงไปได้ตอนนี้น้ำมันจะล้นแล้วผมจะตักน้ำออก แล้วก็จะมีซี่โครงที่ร้านผมจะมีซี่โครงตุ๋นซี่โครงเนี่ยมันเป็นชิ้นเล็กๆตัวเนี้ยเวลาตุ๋นเนี่ยมันจะทำให้น้ำซุปอร่อยเพราะความหวานความหอมมันจะออกมาจากซี่โครงที่เราตัดเป็นท่อนๆๆเวลาเราตุ๋นในหม้อเนี้ยต้มในหม้อเนี้ยมันจะตักยากผมแนะนำเพื่อนๆนะครับให้หาหม้อมาหม้อใบหนึ่งลักษณะแบบนี้หม้ออย่างเงี้ยเทลงไป เทลงไปเลย แล้วเราก็ตักน้ำตัวเนี้ยตักน้ำตัวนี้นะครับ ตักน้ำตัวนี้แหละเอามาตุ๋น ตุ๋นข้างนอกเลย ดูนี่ดูเพื่อดูเนี่ยตักเทอย่างนี้เลย นะครับเอาไปตุ๋นข้างนอก ตุ๋นไม่นานซี่โครงก็ได้ ใช้เวลาไม่นานนะครับเราไปตั้งเตาแก๊สตุ๋นข้างนอกนะพอตุ๋นเสร็จปุ๊บพอน้ำมันได้แล้วก็เอาน้ำมาเทใส่นี้คนเข้ากันเนี่ยน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรามันจะนัวมันจะหอมมันจะหวานอีกเป็น step หนึ่ง นะ เดี๋ยวตักน้ำออกอีกนิดนึงเพราะว่าผมจะใส่ไส้ลงไปด้วย แล้วทีนี้ เราอยากกินอะไรที่ร้านไหนอยากจะทำยังไงก็ใส่ไปเพื่อนๆเอามีไส้ไหม ไส้ใส่ลงไปเลยเป็นไส้สด โอ้โหนี่ยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่ความหอมความหวานก็จะออกมาจากน้ำซุปเท่านั้น ครับเทลงไป พอน้ำเดือดทีนี้ พอน้ำเดือดก็จะขายได้แล้วครับผม เพื่อนๆที่ทำหมู ทำเป็ดทำไก่ step เดียวกันไม่มีอะไรที่แตกต่างจากนี้นะครับเพื่อนๆนะโจโฉนะทำเหมือนกันจะทำหมูทำเนื้อทำเป็ดทำไก่ทำแพะทำแกะทำแบบนี้ครับทำไม่ยากครับทำไม่ยากทำง่ายๆแล้วพอ เขาเรียกว่าอะไรพอคั่วตับมันได้แล้วเอาขึ้นมาหั่นเป็นชิ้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 นพอคำหั่นเหมือนซี่โครงนี่ก็ได้หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปตุ๋นต่อให้มันนุ่มให้มันหอมอีกทีหนึ่งลองดูนะครับ โอเคเพื่อนๆมีความฝันที่อยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวลองดูคลิปนี้ดูแล้วดูอีกดูไม่ยากทำไม่ยากครับผมนะโอเคโจโฉลองดูลองทำดูทำไม่ยากได้ซอสไปแล้วเพื่อนๆลองทำดูทำไม่ยาก วันที่20นะครับวันที่20อาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะเปิดสอนละเพื่อนๆไหนที่อยากจะเรียนอยากจะเข้ามาดูวิธีการทำของสูตรแตกซิกทำยังไงเอาเข้ามาดู ลองทักเข้ามาดูครับผมจะเปิดสอนวันที่20นะครับนะว่าวิธีการทำยังไงวันนั้นผมจะทำอะไรบ้างผมจะมีการตุ๋นเนื้อให้ดูอันวันนี้ตุ๋นหมูผมจะตุ๋นเนื้อให้ดูตุ๋นเนื้อตุ๋นซี่โครงให้ดู อาจจะมีตีนไก่ให้ดูด้วยว่าทำยังไงวิธีการเจียวกระเทียมเจียวยังไงวิธีการทำน้ำส้มทำยังไง วันที่20นะครับเดือน2เดือนนี้นะครับเดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนแห่งความรัก ผมก็ไม่มีอะไรที่จะให้เพื่อนๆมากมาย ผมก็มีความรักให้ ความรักที่ผมให้ก็คือวิธีการทำก๋วยเตี๋ยว วิธีการทำเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นแพะตุ๋นไก่ตุ๋นผมทำไปหลายอย่างแล้วผมก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ดู ครับผมมีอะไรก็แบ่งปันแบ่งปันเท่าที่แบ่งได้ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะเพื่อนๆสำคัญที่สุดอย่าลืมรักตัวเองให้มาก ครับผมอย่าลืมรักตัวเองให้มากพ่อค้าแม่ค้าเราทุกคนเหนื่อย ผมว่ารู้ว่าท่านเหนื่อยกว่าจะได้ ตื่นแต่เช้ากว่าจะมาทำกว่าจะได้ขาย ดูแลตัวเองด้วยนะครับ วันนี้เดือนแห่งกุมภาพันธ์แห่งความรักอย่าลืมรักตัวเองด้วยกัน แล้วก็รักคนอื่นด้วยกัน นะเพื่อนๆดูแลตัวเองด้วยสวัสดีครับมีคลิปดีๆมาแนะนำกันสวัสดีครับ